นี่ครับ ทีมงานจากตระการเพิ่นมาหกแพครับ นี่เอาขึ้นมาเบิงสองแพเดี๋ยวให้เพิ่นเบิงหกแพครับหัวหน้าเผาผ้ามาเองครับมื้อนี้ <laughs> แน่นอนครับครับ โอ้ ที่นี่
โอ้ยโหแต่ขอนไม้แก่น
ขัว ขัวไม้แก่นนะครับ วารินชำราบอุบล สุดยอดครับเบิงป่าแต่ละตัวครับผม
โอ้ ย
บ่ตามก็ตัวละ สี่โลสามโลห้าโลครับไส้นี่หลายครับครับ เดี๋ยวให้เพื่อนเอาขึ้นมาให้เบิ้งอีกครับทีมงาน เพิ่นมีมาหกหกแพครับ ว่าจะเป็นจังใด นี่ครับ โอ้โห แต่ละแพครับ บ่ธรรมดาครับนี่ แต่ละแพ บ่ธรรมดา นี่ลูกทีมเพิ่นครับอุ้ยยกนิ้วให้หน่อยนี่ <laughs> อ่าเดี๋ยวถ่ายรูปให้ครับอ่า อ่าเดี๋ยวนะนี่ เดี๋ยวถ่ายวิดีโอไว้ก่อนนะครับ เริ่มจากนี้ครับ ปลา นี่ทีมงานทีมงานจาก ตระการพืชผลครับตระการพืชผล นี่นานานักล่าครับเซียนครับนี่ จอมยุทธทั้งหลายเราจอมยุทธ ได้ประมาณเท่าไหร่หัวหน้าเผา
สองร้อยกว่าครับ
เดี๋ยวถาม หกแพได้ประมาณสองร้อยกว่า
ครับสองร้อยหาหาสามร้อยพุ่นละ
สองสองร้อยหาสามร้อยนี่ครับ
ครับ
นี่มา นี่ แน่นอน